นกย้ายบ้านมา สามสี่ วันแล้วแต่ยังไม่ค่อยกล้าร้อง จะนั่งสำนวนส่วนใหญ่อยู่กับเจ้าของเก่าสดปกติไหมครับ ปกติครับมอส มอสครับ ปกติ <laughs> นกมันเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเจ้าของ การสวัสดีครับ มันเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเจ้าของ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนบ้านอย่างเดียว มันเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนกรง เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนการเลี้ยง การตากแดด กรงบินก็เปลี่ยน เปลี่ยนกรงบินถูกไหม คือมันเปลี่ยนทุกอย่างอะ นกอะมันต้องเหมือนเราไปอยู่ที่อื่นนะ สมมุติว่าเรา เราไป ไปอยู่ที่ต่างจังหวัด ช่วงที่เราไปอยู่ใหม่ๆ เราก็ยังไม่คุ้น ไม่รู้จักใคร เราก็จะ ปรับตัวก่อน ต้องรอปรับตัว ต้องรอรู้จักเพื่อนบ้านก่อน ต้องรอ ต้องรอให้มันนี่มองซ้ายมองขวาบ้างอะไรเงี้ยนะ นี่คือคนนะนะ นกมันก็ต้อง สักพักหนึ่งอ่ะ มันต้องปรับตัวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็ร้องครับ <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวก็ร้องนะ